สวัสดีครับพี่น้ำมันอะไรดีครับ
พี่เอา95
เอา95ใช่ไหมพี่พี่เติมเท่าไหร่ครับ
95
รู้เลยพี่พี่เติมเท่าไหร่
เติม95
ครับเดี๋ยวผมเติม95ให้พี่แต่พี่จะเติมเท่าไหร่
พี่เอา95 95
รู้ไม่ต้องย้ำหรอกเดี๋ยวผมเติมให้95
พี่เติม95 95
พี่จะย้ำผมทำไมผมรู้พี่เติม95แต่พี่จะเติมเท่าไหร่
เราลองเปลี่ยนไหม
ว่าเปลี่ยนดีกว่าเติม91
อ่ะพี่เอา91 95
เอ๊พี่จะเติมมาซ่อมกันทำไมแล้ว95 95ไปดิอ่ะสรุป91กี่บาท
95
เอ้ยโอ้โหว่าเติม91เดี๋ยวบาท95สรุปมึงเติมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้กูจะเติม95 95มึงไม่ให้กูเติม95 95กูก็จะเติม91 95นี่ไง
โอ้บ้าไปแล้วใครก็จะมาเติมมาซ่อมกันพี่จะเติมเท่าไหร่91เนี่ย
อ่ะมึงจะเติมอันไหนให้กู
อ่ะเดี๋ยวกูเติม95ให้เติมเท่าไหร่
พี่เอา95 95
โอ้มึงจะมาย้ำกูทำไมพร่ำเพื่อวะหรือมึงจะเอา B7 ฮะ
งั้นพี่เอา B7 95
แน่มึงจะวน B7 ไป95อีกเดี๋ยวกูพาสัตว์น้ำมัน95กับ500เท่ามึงนี่มั้ง